บ้านเราไม่มีคอนโดเหมือนเพื่อนเขา แต่เราก็มีที่ให้นอนแบบสูงๆเหมือนกันนะ <laughs> พ่อมันเอาบันไดไฟมาซ่อมหลอดไฟ พวกนี้ขึ้นไปนอนเลย วิสกัส ใครเนี่ย จำชื่อไม่ได้ตั้งเองยังลืมเลย สมาชิกเยอะ ใครแม่เหมียว เหมียวเหมียว ใคร พี่แฝด ใบเงิน ไอ้จ้อยจ่อย นอนกันตัวตัว ความที่อ้วน ดูแต่ ถ้าภาษาใต้เขาเรียกว่าพีจนหลังแบนน่ะ ไอ้ตุ้งแกวดกับไอ้ตุ้งเลียดที่โตไวมาก หลับ โอ้โอ ส้มโอ ใคร